สวัสดีครับ เนเน่จะมาเดินพาเหรดนะครับ สาวสวยแห่งบ้านทุ่งครับ ตอนนี้กำลังเติมครับ แต่งหน้ามาตั้งแต่ตี 5ครับ มันลบหมดแล้ว โอ้โห ลูกแม่แพรทำไมสวยจัง โอ้โห ทำไมสวยจัง ถุงมืออยู่ไหน
ไม่มีอยู่บ้าน
ก็รอขบวนก่อนนะครับ ตอนนี้เรามาแต่เช้าเลย ปื้อ แต่ละแต่ติ่งมีผ้ามาเช็ดขี้มูกด้วยผู้สาวอ่ะ โอ้ยเมียกับบใส่รองเท้าดีๆเนาะ
วันนี้ใส่รองเท้านั่นบ่
โอ้ยรองเท้าก็เตรียมไว้แล้ว
รองเท้าเตรียมไว้แล้ว
ฝ้าวหลาย
วันนี้ใส่รองเท้าสีขาวก็ลูก
ก็ได้ยินเสียงแตกแตกตึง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 ทางบุญเนี่ย
เขาที่เดินมาทั้งที่
เอ๊ะ
ผู้ว่าเด็กน้อยที่ได้เดินไกลให้ทาเดิน
โอ้ เขาตั้งขบวนมาอยู่ทางบุญดิ แน่ๆดีใจไหมได้เดินพาเหรด
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะเลยอย่ายิ้มบ่อยนะลูก เดี๋ยวลิปสติกออก ลูกสาวไข่ เดี๋ยวตอนไหนเก็บภาพบรรยากาศของความน่ารักของเด็กของเด็กๆให้เมืองเด้อพี่น้องเด้อ
มาม่า
แต่แต่แต่ถึงแต่ถึงแต่ถึง นี่ความน่ารักสดใสของเด็กๆเนาะ ร่วมกิจกรรมของโรงเรียนเที่ยแรกของนี่เนาะปีแรก ได้เป็นดาวไกลน้อย แขนเสียอยู่ไส
นี่ไง ก็ฝัน
แขนเสียอยู่ไส
เสียอยู่ในรถก็ฝันมาแล้ว
แต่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 ถึงแต่ถึงแต่ถึง เดี๋ยวตอนไหนคอยเก็บบรรยากาศหลายๆพี่น้องอ่ะ สันสัน มันที่เข้าตา
ผู้ปกครองยังมันก็ได้
ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยสิ
สะบัดสะบัดยังไง
เก่งมาก ก็เหลียวอยากได้กินอย่างเดียว อีเพื่อนๆหน้าเต็มเลยเมียคนสวยๆ เมียคนสวยๆ มีแต่เพื่อนๆมีแต่คนสวยๆนะ ฮะมีแต่คนสวยๆนะ แต่คนสวยๆว้าวมาเพียบเลย นี่สะบัดดิ สะบัดนั่น เอ้ ผู้ปกครอง ทาตั้งขบวนอยู่พี่น้อง เก็บบรรยากาศให้มึง นี่ก็กินขนม <laughs> กินอย่างเดียวสนใจไง หมูเขาตื่นเต้นอันนี้กินอย่างเดียว คุณครูเพิ่นเอานั่นมาใส่หัวให้ ระยิบระยับเลย
แป้งออกได้ลูกจะดื้อ
ไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆวางกินก่อนเอามาไว้ก่อน อันนี้ขนมมาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกิน อะไรไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปกับคุณครู ชูสองนิ้วด้วยเน่เน่ เน่ชูสองนิ้วด้วย
ยืนดีๆยืนดีๆ
ชูสองนิ้วด้วย นี่ตันน่ารักเลย ถ่ายรูปอยู่พี่น้อง <laughs> แม่ เจ้าก็ให้ลูกเจ้ากินหลายเด้
กินอย่างเดียวแม่นี่แม่คนอื่นเขาเลยบ่กิน
ได้ผ้าปากสามเทียแล้วนี่ เพิ่นนี้ ทาปากใหม่อีก <laughs> กินอีกแล้ว
พอแล้วหนูน่ะ
พอแล้วพอแล้วลูกเดี๋ยวมันได้ทาปากบ่อย
มาทาลิปอีก
ทาลิปอีก
น้องมาทางนี้ลูกน้องมาทางนี้ก่อน
ลบหมดพี่น้องข้าจะกินลูกไฟ สุดยอด กินอย่างเดียว ต้องเติมดู
เอาพร้อมมาได้บ่ ยับออกอีกคนมันหมดตัว
เนเน่ยิ้ม
ไม่ต่างถือลูกไม่ดีนะลูก เห็นบ่เหมือนไทย พี่ต่างพี่ต่างว่าพี่ต่าง
ยิ้มยิ้มมองกล้องย่าด้วย ยิ้มหวานด้วยลูก คู่ว่าล่ะคือเป็นเล่นเป็นลูก คู่ว่าล่ะคือเล่นเป็นลูกไผ่ลูก
เออว่าเรากันท้ายแต่ว่าเราท้ายคู่ แบงมึงลกวางเนี่ยกว้างกว้างมันมาขยายมันมาทั่วแหมเออ มันซุ่มมันซุ่มเข้าไปก็เต็มหมดตัว อ้าวเบิ่งเด้อครับคุณครูเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเด็กๆหนึ่งสอง
เด็ดชื่อสองนิ้ว
2 นิ้วค่ะ
ขบวนพาเหรดนะครับ
เขาก็เป็นแต่เพิ่นเป็นบ้านแต่ของ
เด็กหน่อยพี่น้อง เอาขบวน อันนี้ก็พวกศูนย์เล็กๆ รอเพื่อนก่อน ย่างไปโรงเรียนครับ <laughs> วุ่นวายนิดนึง ตึงตึงเออสะบัดด้วยแน่สะบัด เออ คุณมา
จับปูใส่ดง
โอ้ นี่นี่ เนเน่ เนเน่สู้ไหม สู้ เนเน่บอกว่าสู้ สู้ ย่างไกลกันเนี่ย อู้ นี่อีกขบวนนึงบ่ทันออกมาอยู่พี่น้อง เด็กน้อยเนาะ
สำหรับโซนที่สองนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านยางนะคะ
ชู
โรงเรียนบ้านขว้างวิทยากร แล้วก็โรงเรียนบ้านป่าขีหนองขุนค่ะ ค่ะ ขบวนพาเหรดโซนที่3นะคะ โรงเรียนชุมชนบ้านโกสามัคคี
ถึงโรงเรียนแล้วย่างไก่คือกันนี่พี่น้องนี่ก็สวยคือกัน
ต่อไปน่าจะเป็นของ
สมกับที่เพิ่นตั้งใจ
โซนที่หนึ่งนะคะ โซนที่สองค่ะโซนที่สองนะคะที่กำลังจะเริ่มทยอยเข้ามาในบริเวณงานกีฬาค่ะ
<laughs>
ครับผมก็เป็นภาพบรรยากาศที่สวยนี่นะครับก็ขออนุญาตแจ้งนะครับท่านฝ่ายจัดการแข่งขันวันนี้ท่านประธานในพิธีนะครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งจากท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลนาเมืองเรียนเชิญครับ ปีกายเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลให้เป็นประจำปี
ค่ะปีที่แล้วเปลี่ยนให้ปีนี้ก็เลยเชิญพิธีกรที่กล่าวได้ถูกต้อง
โอเค ครับผมลงทางโรงเรียนครอบครัว
ก็แล้วว่าจะให้อีป้ามันได้ลูก
ที่เลี้ยง นะครับผู้ที่มีครับก็หัวใจการกีฬา นะครับท่านคุณสิริวัลนะครับท่านสจ นะครับท่านอดีตรองปลัดนะครับเทศบาลตำบลนาเมืองครับท่านถาวรพิเรศนะครับหลังจากนั้นครับท่านผู้ช่วยอยู่ที่8ด้วยนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านคณะกรรมการฝ่ายบริหารท่านพื้นฐาน ทุกภาคส่วน
เออ เฮ้ยล่ะ
นะครับก็ขบวนเกียรติยศนะครับก็เข้ามาถึงแล้วนะครับท่านคุณครู นะครับเหลืออีก4ขบวนครับตอนนี้เหลืออีก4ขบวน
โอเคครับผมพี่น้อง
นะครับเหลืออีก
ขอบ คุณหลายๆกีฬา
ผมมองมาแล้วโซนที่ 2
สีน้องนี่
เหลือโซนที่สองนะคะ
ครับผมโซนที่ 2 นะครับ
กีฬาโรงเรียน
โซนที่สองก็จะเป็นบ้านยางค่ะ
ปีแรก
ครับผม
โรงเรียนบ้านขว้างวิทยากรนะคะ
อีก
โรงเรียนบ้านป่า
ขบวนอีกหลายอยู่
ครับผม
ขออนุญาตพิธีกรชายนะคะ เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนแล้วนะคะ
เมืองคุณครูเอิญ
เชิญเลยครับท่านคุณครูวงแล้วก็จะมีท่านสอทอนะครับผมท่านสมาชิกสภาท่านต่อไปจะตามมาอีกนะครับ
แหล่ก็มัว
ท่านสอทอได้เลย นะครับก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับตามมาเรื่อยๆ ขอบพระคุณครับที่ท่านมอบเกียรติกับการจัดการแข่งขันกีฬากรีฑาของกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนตำบลนาเมืองเชิญท่านคุณครูไปต่อเลยครับผม
เข้าแถว
ค่ะ
โอ้ถ่ายรูปหน่อยค่ะคนสวย ชู2 นิ้วด้วยค่ะโอเคเก่งมาก
ครับผม
<laughs> มาขวัญ
ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะนายถาวรนะคะพิเรศอดีตรองปลัดเทศบาลตำบลนาเมืองนะคะจำนวน 200 บาทค่
เพื่อนนี่ครับ มีเนี่ยต่อแต่
ครับผมขอบพ
ะ
น่ารักน่ารัก
ระคุณครับขอบคุณครับท่านสวัสดีนะครับ200 บาทครับ
ค่ะไม่น้อยหน้าเหมือนกันค่ะนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
ครับผม
18 นะคะนายลิขิตนะคะ โอวอนนะคะ
ครับผม
สนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้จำนวน 200 บาทค่ะ
โอเคครับผมไปก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตาม
ครับผมทำไมส่งไล่ด้วยกันเนาะผู้ซอยเหลือ
สวัสดีครับ
ครับ ครับผมลำดับต่อไปจะเป็นการ เชิญธงสีธงกีฬา นะครับ ก็ เจ้าหน้าที่นักเรียนประจำธงสีธงกีฬาพร้อมแล้ว นะครับพร้อมแล้ว นักกีฬา เคารพธงกีฬาธงสี ตรง
นี่
ค่ะโรงเรียนโรงเรียนเกียรติยศนะคะโรงเรียนเกียรติยศโรงเรียนบ้านหนองว่าการพัฒนานะคะ ผู้ติดตั้งค่ะคุณครูของเรานะคะ
ครับผมและตอนนี้
เรียบร้อย
ค่ะมาแล้วอู้โบกมือให้ประธานพร้อมเป็นทหารเนี่ยโบกมือให้ประธานพร้อมนี่ น้องๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
บ้านนาเมืองใช่ไหมครับบ้านนาเมืองครับคุณครูแม่ตุ่น
ค่ะ คุณครู
ครูก้อยครูก้อย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
ที่แทนโรงเรียนบ้านทรายขาวครับ
ค่ะทำหน้าที่แทนคุณครูหลิวนะคะ ค่ะโอ้เป็นตาหากสีม่วงสวยมากเลยลูก สวยมาก เฮ็ดอีหยังกับเป็นตาหากเนาะ
ครับผมเด็กๆน่ารัก
เก่งมากๆเลยเด็กๆแต่งตัวตั้งแต่
เด็กๆน่ารักครับผม
เช้า
ตื่นแต่เช้า
นะคะ ตามด้วยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโจทย์ค่ะ
บ้านโจ
ค่ะ
คุณครูสุภาพสารขาว
เน่ เก่งมาก พอแล้ว จบแล้ว เสร็จแล้วไปโอ้ ของเล่นพอดี เอาทุกคนครับ ผู้ใดเอาแล้วก็เอาทุกคนเลยบัดนี้ ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ